ทาง เอฟ ซี ของเกียบกับเอ่อ
อืมมหาแห่งข้ามวล
มหาภาพมวล เอ่อ
ครับผม
พากันเลยเฮหลายคนบ่ล่ะ
ว่าก็ ก็สิ จับได้ก็สิได้แหละครับผมที่เนี่ยกะ ห้าสี่สาม อ่าตะตองวดคุณ ท่านถวายเป็นมา
ห้าสี่สามเสีย
ห้าสี่สามตะตองวดครับ
อื
อ่าที่ว่า
ม
เงินค่านี่อ่ะ ผู้ใหญ่บ้านนี่ยัง
คาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเออขายเนี่ย
เออ ถ้ากันเอาเนื้อมาถวายยังนะครับ
โอ้
ห้า
ของอัน
ห้าสี่สาม
ของนั่งทองกลมมาตาหา
เออห้าสามศูนย์นั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าก็มาโค้งชุดไทายอีก ห้าสี่ห้าเนาะ
หาที่หา
ครับผมโค้งชุดไทายคือห้าสี่ห้า
เริ่มแล้วหมาซุ่มนี้เริ่มสิกัดญาติกัดโยมแล้วใจสิเอาไปเวียดนามแล้วตัวนี้
โอ้
ก็เป็นท่าดิ
ตื่นเสียงผมตื้อ
เออ หมาสามตัวนี่กัดกระรอกไปหมด พากันได้โชคไกลกันทุกคนเนาะ
อัดแล้วครับอัดยัง
อัดไปล่ะ
ยัง
ฮะ
อืม
อัดไปแล้วลูก
ไปแล้วคุยกันไปเลย
เออก็ให้พากัน อยาก เบิ่งแนวทางอยากได้ยังแนวทางที่ดี อยากซอยสร้างวัดสร้างว่าสร้างซอยสร้างพระพุทธศาสนา ก็ให้ตามตามช่อง YouTube เออตามช่อง YouTube เพิ่นเออ วัดบางไดผู้ประตูห้องน้ำวัดบางไดพังบางไดเพ่เข้าเจ้าก็ไปท้ายมาเจ็บให้เฮาสร้างบุญสร้างอิหยัง พัฒนา บุญมันเกิดเพราะหยังโชคเกิดเพราะหยังเกิดเพราะบุญที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทเงินสลึงได้หมดเออ นี่แหละเฮาต้องเบิ่งกัน อาจารย์ก็เป็นแค่ผู้ บวชมาในพระพุทธศาสนาก็แค่ เป็นผู้บอกต่อ ศาสนาจะเจริญก็ด้วยมือพวกเรา คือชาวพุทธทุกคน นี่ยังให้สามัคคีกันฮักกันกลมเกลียวกัน ให้เฮาพิจารณา คนฮักเฮามีคนสร้างเฮามี ทีมงานเฮาลูกหลานปู่ก็ให้พากันระมัดระวัง เฮ็ดหยังก็ระมัดระวัง เพราะว่าเฮ็ดแนวนี้ผู้สิดูดเฮาก็มี มันก็ บ่อันนั้น ถามว่า อาจารย์ ฮักลูกศิษย์ทุกคนบ่ฮัก เออเอาเขาเว้าเรื่องความฝันเขาเนาะบัดนี้
ครับผม
เมื่อคืนนี่อาจารย์ก็ฝันก็ได้นิมิตความฝันอาจารย์ให้พากันแปลเอาเด้อ
โอ้ นี่
นิมิตเมื่อคืนนี่บ่เจ้าค่ะ
นิมิตเมื่อคืนนี่อาจารย์ก็มา
โอ้
อืม
ตรง
ฝัน
ว่า
หมดตัวนี้
ฝัน ฝันประมาณ กอด สิแกล้งนี่ละว่าตีสามครึ่งอาจารย์ก็ตื่นแล้ว
อืม
พอลงทำวัดเสาร์
ครับผม
แล้วก็ ฝันว่าเมื่อคืนเนี่ยอาจารย์ฝันว่ามีงูเห่า
อืม
กับงูจงอางงูเหลี่ยม แต่ว่างูยังงูตัวสีดำกับงูงูสีตัวดิ
งูเห่า
มีสี่โตว
เอองูอาจารย์
งู
อาจารย์ว่าก็จะอาจารย์ได้ลงไปน้ำสาจังสินะ
ครับผม
ลงน้ำสาขังกุฏิ อาจารย์ได้ลงไปงูบัดมาถ่ายอยู่นี่
อืม
อาจารย์ว่าอาจารย์สิไปล้างขา
ครับผม
เออบอกง่ายๆเนาะ บานนี้งูบัดย่างน้ำก้นเลื่อยน้ำก้นอาจารย์เลื่อยลงไป อาจารย์ก็ลง ไปสาไปล้างขาพออาจารย์ล้างขาขึ้นมามีปิงซี่ตัวมาจับขาอาจารย์
ปิงสี่ตัว
โอ้บ่มันโชคกับบ่ดอบาดเนี่ย
อืม
ทั้งงูทั้งปิง
ว่าปิงจับ
แม่นครับ
ปิง
ขานี่ เนาะ
มีแต่อย่างละสี่
สี่สี่
ปิงซี่ตัวมาจับขาอาจารย์จับขางละสองตัว
จับคางละ
อืม
เอ้า
สองตัว
เจ็ดสี่สอง
แบบแล้วปิง
แปด
อืม
แปดสี่สอง
ว่า
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืม
ปิงจับ
ปิง
ปิงจับขา
ขา
จับขาอาจารย์อาจารย์ลงไปล้างขาอยู่ในสาน่ะนะแต่ว่างูปะทาอาจารย์อยู่หม่องฟังสาดิ
อืม
งู
ทั้งมีปิงมีงู
จ้ะ
งูสีใดค่ะ
งูจงอางตัวหนึ่ง
จงอางหนึ่งตัว
โอ้ งูเหลือม
แล้วก็งูเห่ากับงูเหลี่ยมแต่ว่า
โอ้
มีงูอีหยังงูดำปึ๊ดดำคักเขามูตัวยังก็
งูสิงว่ะอาจารย์
บัวแล้วตัวดำดิดำ
ว่างูสิงกับดำปืดขึ้นกัน
มันงูเห่าดงสิ
อืม
โอ
งูเห่านั่นบอกเขาเอิ้น้งูเห่าหยังก็เขาเอิ้นก็
อืม
ที่ว่าบ้านเห่าอันว่า ดำปึ๊ด
อืม
งูเหลี่ยมโอ้ยว่าตัวสำขาพี่แล้ว
โอ
อื
ขาตัว
้
ม
เพื่ออาจจะเป็นบริวาร อาจารย์
อืม
งูนี่
งู
อาจจะเป็นบริวารอาจจะเป็นเจ้าภูมิเจ้าที่ นำมาราคาเนาะ ก็จะวางสั่น
ก็เลยว่า เดี๋ยวอาจารย์ลงไปล้าง ขาก้อนล้างภาษานี่ละ
ครับผมอุตสาหทางกุฏินี่
จ้า
อืม
ก็เลยว่าอาจารย์สิออกไปบิณฑบาต
โอ้ครับผม
ในความฝันเฮานะ
ครับ
ว่าเป็นของแท้กับเรียนที่เดียว
โอ้
ตัวมีอะไรสิโอ
ย
เออ้ งูจงอางสี งามเถอะดิ
โอ้ค่ะ
อืม
งูจงอางออกสี เพียบแต่ว่าเป็นลายมีเนี่ย
โอ้เห็นเป็นตัวเห็นเป็นอะไรเลยเจ้
อ๋อเป็นไรเป็นนี่เนาะ
ทำไล่ได้ได้เลยบ่
เมื่อใดแล้วเนาะ
อืม
เรื่อยน้ำกรดเลยบ่อาจารย์
เลื่อยน้ำกวน
โอ้เขาจะไปล้างขา
อาจารย์ไปล้างขาในนิมิตความฝัน
ครับผม
ย่างลงนี่ละ บัดย่างลงไปอาจารย์ก็เลยลงไป พออาจารย์ลงไปนำสา ล้างขาได้สองขาล้างแข้ง
อืม
วันนี้ปิงมันก็จับลูกขาอาจารย์
อืม
ข้างละสองก็เป็นสี่ตัว
ข้างละสองตัว
อืม
บัดมันก็จ้อกินเลือดอาจารย์เนาะแดง
ดูเลือดอ่ะ
จึงจึงเอาห่วย
อืม
เลือดของเป็น
ปิงไปอาจารย์ก็เลย
ดูท่อเลือดพร้อม
เนี่ยอาจารย์จับออก
อืม ไปใหม่นะ
อาจารย์ อาจารย์ย่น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 ลงน้ำขึ้นคือเก่าที่ปิง
เร็วนะวะ
เอาจับจับปิ้งมาแล้วก็โยนลงน้ำอีก
อืม
อืม
โยนลงน้ำขึ้นคือเก่า
ขึ้นคือเก่า
เอ พิจารณาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้
อืมปิง จับขา เป็นจังไดล่ะฮะเป่าบ่
อืม
บอกแต่ว่าฝันว่าบ่เคย
ปิง
เก้า
ปิงกับแปดอยู่แล้ว
พลาดหรอกเพราะว่า
แปด งูก็เจ็ด
ตาตาฝันว่า
เอองูเจ็ด
ตา
เจ็ด
ตานิมิตอาจารย์ฝันว่าทีมงาน
สี่ตัว
YouTube ของเฮาทุกช่องพากัน เอาพากันมากินต้มปลาจำได้บ่
อืม
อืม
ว่า ต้มปลาที่วัด
อืม
สิมีโชคลาภกับทางทีมงาน YouTube บ่สิหมดเคราะห์หมดโศกหมดไข้บ่ประหยัดโลค่าบ่ ปิงปิงแปลไม่ไหว
ปิงกับสิแปดเถอะตัวครับสิมีหยังเนาะปิง
อืมปิงก็ปอ
สองแปดสองได้บ่
อืม
มวยจักแล้ว
อืม
ฝันกับฝันเหรอแม่
อืม
อืม
ให้แพ้เอา
แต่เอาเจ้
ยาวตัว
อืม
ว้ายมันกับบอดถนัดปานใดล่ะอาจารย์เอ
อืมพี่น้องเอฟ ซีเฮาพิจารณาลองมือ
้ ย งูกับสิเจ็ดงูเจ็ดสี่แม่นบ่
อืม
ครับ
อืม
อ่ามีมีจ้ะล่ะ
นี่
อ่างู
แปดสี่สอง
เออ
ปิง
ปิงกับแปด
อืม
สี่ตัวสองขา
อืม
จับขาสิ
จับขาสองขาเลยครับอาจารย์
จ้า
จับขาสองขา
สองขา
อ่า
ขางละสองตัว
ข้างละสองตัว
เออขา
เอาให้ตีแปลวเนาะ
อืม
ขางซ้ายสองตัว
เออ
ขางขวาสองตัว
สองตัว
อืม
เดี๋ยวใกล้ๆ
อืม
นี่คือนิมิตตองวด
แปดสอง
ให้พี่น้องเฮา
ขาดีกะทิ
พิจารณาลองมือ อืม
เอาผู้ใดแปลได้ผู้ใดตีเก่ง
เข้าเป็นเขามา
ครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
อืม
ก็คือต่องวดอาจารย์เพิ่นนิมิตฝันจังซี่ครับผม
จากหูว่าแล้วลูก
เออบอกแค่แพงอาจารย์
อรหันต์กูเกิลที่ลูก
หืม
อืม
อรหันต์กูเกิลลูก
อ๋อ
<laughs> เอาผู้เสี้ยนเพิ่นเพิ่นตีเก่งแปลเก่งเพิ่นก็มีครับผม
อืม
อ่ามันก็ต้องวดเพิ่นก็นิมิตฝันจังซี่
ต้องหัวละ
แม่นี่ เอางวดแล้ว
มารอลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ อ่างูก็สี่ตัวงูอ่ะ
อืมงู
ก็จะเป็นบริวารเพิ่นนั่นละ
งูก็สี่ตัว
เออเพิ่นเลื่อยทั้งคนอาจารย์เพิ่นสิย่างไปสาน้ำอยู่ข้างกุฏิเพิ่นนี่ละอ่างูก็แล่นน้ำก้นสี่ตัว
อืม
ลงไปล่างขาสิไปบิณฑบาตปิงก็จับอีก
อืม
สี่ตัวอีกจับขาน่ะ
อืม งูก็สี่ตัวปิงก็สี่ตัว
งูก็เอองูก็สี่ปิงก็สี่
โอ้ตีง่ายๆเอามันเป็นตัวเลขโลดสี่สี่แล้วเนาะสี่สี่สองแล้วเนาะ
อืม <laughs> เออเนาะจับขาก็ว่าจับอ่าขาซ้ายสองตัวปิงก็ได้ขาขวาสองตัว
อืม ครับ ครับ
อืมดูเลือดเป็นก้นแดงจึงครึ่งอืม
อืมมันบ่ได้ตียากเลย
อืม
เอ้าวันนี้อาจารย์ตีให้แล้ว
อืม
นี่นะครับที่ว่าอาจารย์ตี
อืมเอานะเออเอานะ
อืม เนี่ยเดี๋ยวยิ้มกันเอาเลย
อืม
อืมประมาณนี้นะครับวิเคราะห์ซอยกันผู้ใดแปลเก่งอ่า
อันนี้คือ
แปลความฝัน
ครับคร่าวๆใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ครับครับ
คร่าวๆเนาะ
ก็คือเบื้องต้น
เบื้องต้น
อ่า
ออเดิร์ฟ
เฮาก็รอฟังเพิ่นถึงเน้นย้ำ
อืม
นะครับอันนี้คือตองวดซื่อๆ
ครับผมต่องวดเนาะ
อ่าเพิ่นนิมิตฝันจังซี่นะครับเนาะอืมตามนั้นครับผมเอา
อาจารย์ก็ฝากบอกบุญด้วยเนาะบอกบุญเฮาด้วยเด้อเธอนี่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ครับผม อืม
อย่าลืมอย่าลืมถ้าผู้ใดต้องการอยากสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิ
ครับผม
รับครูบาอาจารย์ก็ให้มาร่วมอาจารย์ก็ยังรับคือเก่า
ครับผม
รับศรัทธาสายผุนคือเก่า
ครับผม
เมื่อว่าอาจารย์สิรอดแต่องค์พระหนึ่งห้องน้ำก็ได้ทำคือการ
ครับผม
เสียจากองค์พระก็คือยังที่ได้พัฒนาวัดอีกต่อไป
อืม
เออแต่ว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะได้ขาดในการจัดงาน
ครับผม
เพราะว่ามันก็จะได้ใส่ปัจจัย
อืม
บัญชีกลาง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมรับฟังไปน้ำกันครับผมแนวทางที่พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้ต่องวดนะครับเด้อหลังจากเลขออกแล้วเพิ่นก็เขียนให้เลยเพิ่นฝันให้ฝันจังซี่ก็สิตีว่าจังใดนะพี่น้องอ่าก็เลยเพิ่นก็เลยเมตตาเขียนให้นะครับเนาะพระอาจารย์ตีห้าหนึ่งห้าครับผม ก็มีซ้ำนี่ครับ ก็คือ ห้าแปดเจ็ด สี่เจ็ดแปด สี่สองเนาะครับเนาะ หรือว่าผู้ใดตีเป็นตัวอื่น ที่เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังกะ แล้วแต่สิพิจารณาได้ครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะมักไผมักมัน เอ่อขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละคน เอาซ้ำนี้แล้วครับเด้อ สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามมหาเฮงพาม่วนครับผม หรือว่าอยากร่วมบุญกับแอดมินก็ขึ้นบัญชีให้ ของทางวัดให้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟัง ฟ้าวครับฟ้าว ให้ต่องวดบ่มีกักครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ